Professional
ฮะ
Professional Farmhouse ไม่อยากเล่น
โต๊ะ
farmhouse เลยบ้านมันหลอนเกินไป
โต๊ะ
กี้บอกว่ากี้หลอนเพราะกี้เจอ killer บ่อยเกิน
กูไม่ได้กลัวนะกูไม่อยากสะดุ้งเว้ยเดี๋ยวหัวใจหยุดเต้นกำลังจดจ้องอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วอยู่ดีๆมันแห่ใส่กูสะดุ้งนะเนี่ยมันมันเกม เอฟ พี เอส ที่แบบว่าอยู่ดีโผล่มาหลังกูก็สะดุ้งไอ้สัส
เออนั่นแหละเออพอเข้าใจอยู่พอเข้าใจอยู่
หมูมา อยู่ดีก็มาสอยดาบไอ้สัสโอ้ปืนบานเลย
เออ
เออ
รอแอนเดอร์สัน เล่นงานทุกคน
โอ้กระตุกกระตุก
อ่าถ้าเล่นงานทุกคนก็ต้องเข้าพร้อมกันแหละเพื่อนมา come on bro
ไล่ผีด้วยไม้กางเขน อี เอ็มเอส
โอ้โห
แล้วก็ถ่ายรูปผี
รอบแรกก็ยังบ่รอดว่ะเฮ้ยมากางเขน <laughs>
เล่นงานทุกคนเหรอ
อืมเดี๋ยวกูจี้มึงดูชั้นล่างนะเดี๋ยวกูดูชั้นบน
เออไปเลยมึงอะ ชั้นล่างชั้นล่างไม่มีแล้วเพื่อนน่าจะชั้นบนใช่
เออชี้ไม่ได้
ชั้นไหน
ปะวะ
นี่ไงห้องน้ำห้องน้ำ
เขาอยู่ไหน
ตรงไหนห้องไหนวะเมื่อกี้เห็นเก้าองศาวะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่นี่นี่ นี่นี่ห้องน้ำเลย ในห้องน้ำเลยจ้า set up
โอ้ my god
ไป set up ห้องน้ำ
ไปเลย
ภารกิจเรามีอะไรบ้างนะภารกิจ
ผีชอบอยู่
ไม่ได้ดูมัน
มีไล่ผีด้วยกางเขน อี เอ็ม เอส แล้วก็ถ่ายรูปผี
ถ่ายรูปผีโอ้
อืม
อย่า
ยู ดีพีอยากมี
งานยาก
เอฟ ซี
เอฟ ซี พี่ยิงดิ
เอาเรากูเอากล้องไม่ได้อะ
มึงต้องถือมึงต้องถือมือว่างก่อนเพื่อน
อ๋อโอเค
ห้องไหนกี้ห้องไหน
ห้องนี้แหละ
ห้องน้ำ
มากูเซตตรงนี้เลย วางยังไงวะ
โอ้แล้วแล้วแม่งกระตุกเลยนะไอ้เหี้ย
วะ
วางกดอะไรอะ
กดตัวกดตัว G อ่ะไม่ก็เลื่อนลูกศรเอ้ยเลื่อนลูกกิ้ง
โอ้ freezing ว่ะ freezing ว่ะ
ฟิชชิ่งใช่ไหม
yeah freezing ghost orb มีไหมใครอยู่ในรถมั้งวะ
ให้กี้ไปหาตุ๊กตานั้นไหมไม่ให้กี้ลองโยนดู
ตุ๊กตาคุยอะไร
เฮ้ย
เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าขีดไอสัตว์
ห้า ห้าขีดอ่ะ
เอามาวางข้างนอกโอ๊บตรงนี้ตรงนี้โอ๊บตรงนี้ตรงกูนี่ตรงกูนี่
แล้วกูไปดูกล้องแป๊บเผื่อมี ghost orb ก็จะได้เสร็จภารกิจแล้วก็ทำภารกิจย่อยเลย ไม่มี ghost orb ไม่มีไม่มี
ฟิชชิ่ง
ghost orb เพื่อน
อีเอ็มเอส ห้า Fishing แล้วก็อะไร
ฟิชชิ่ง อี เอ็ม เอส เลเวลห้า
กูว่าต้องฟิต fingerprint
น่าจะเป็น fingerprint
fingerprint ชัวร์ๆเพื่อน
fingerprint อ่ะ
บัญชีชัวร์ๆขึ้นข้างบนดิเพื่อนไปไหน
เฮ้ยหาตุ๊กตานั้นก่อนกี้อยากให้มึงไปลองว่ะ
ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตาถ้ามึงโยนใส่ใครแล้วตุ๊กตาวิ่งไปหาใครจะน่าผีเล่นรอเล่นงานมึงอยู่
มีด้วยเหรอ
คือผีหมายหัวอะเออ
มีเลยถ้าหมายหัวกูก็ให้พวกมึงเข้าไปดิ
มันเป็นมันเป็นตุ๊กตากระต่ายใช่ไหมโอมมึงบอก
มันเป็นตุ๊กตากระต่ายมันตุ๊กตาเด็กอะมันตัวเล็กๆอ่ะ ถ้าวางบนพื้นแล้วมันวิ่งอ่ะ
เล็กขนาดไหนวะ
นั่นปะวะ อะไรเนี่ย อันนี้ปะ
เฮ้ยนี่หรือเปล่า
จับดิเก็บดิ
เอ้ย
เออเนี่ยน่าจะเป็นอันนี้แหละเก็บเรียบร้อย
เฮ้ย
มึงลองวิ่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอาออกมาโยนข้างนอกพี่
อยู่ลงพื้นเนี่ยแหละไอ้สัตว์
เรื่องสไหน
โยนลงพื้นเลยดิ เอา
เอา
มันไม่วิ่งอ่ะ
ใช่ปะเนี่ย
มันไม่วิ่ง หรือว่า
แสดง
ตุ๊กตา
ต้องเป็นคน
ว่าผีแสดง
กระต่ายแม่มึงอ่ะ
เอาก็กูเห็นตุ๊กตา
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> ตุ๊กตาแปลกๆเหมือน
ฮะ
เอ๊ะ
ตุ๊กตาหมอผีไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ใช่
มึงขึ้นไปหาเลย
มันเป็นกระต่ายตัวเล็ก
มันก็ตัวเล็กไม่ได้เนี่ย
มันจะอยู่ ไม่
<laughs>
ไอสัตว์นี่
<laughs>
นี่ไงมันหันไปหาโอมอ่ะ
มันชอบอยู่
เฮ้ย มันเล็กมึงแล้วโอมโอ้โหตายแล้วไปไปไป
โอ้โหตายแล้ว
พ่อมึง
ตุ๊กตาวิ่งแม่ นี่ไงกูเจออีกแล้วเนี่ยนี่นี่นี่กระต่ายนี่ใช่ปะเนี่ย
ถ้ามึง ลองยืนดูดิ
ไหนอะ ไม่เห็นคุยอะไรเลย ก็ตายกี้
ไม่ใช่ตัวนี้
อาม่าวัสัน
ทรอยแอเดสันสัตว์
Are you here?
เฮ้ยกี้กี้กี้ถ่ายรูปกี้
เฮ้ย เจอแล้ว fingerprint จริงด้วย
มันเป็นตุ๊กตา วูดูเหรอเพื่อน มันต้องเป็นตุ๊กตาไฟผีอ่ะ
มึงลองโยนดิ เฮ้ย
เฮ้ยผีฮัน
อุ้ย หันหันหันเข้าห้องนี้ห้องนี้โอ้ห้องน้ำจ้า
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ล็อกล็อกกี้ล็อกล็อกล็อก
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มันไปเช็คชั้นบนหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้าแต่เล่นตุ๊กตาแม่งมันจนหันไอ้สัตว์ <laughs> ไปยังโอม เอ้าไปแล้วนี่หว่า
เฮีย โคตรเฮียเลยตุ๊กตาหัวควายไอ้สัส
เวย
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
อีกแล
อีกแล้้ว
ว
อีกแล้ว
เว้ยกูลงมาข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกไอ้สัตว์กระตุกห้องไหนเนี่ย
อีกแล้วเออ ห้องนี้ห้องนี้เนี่ยห้องนี้แหละ
ตรงนี้ห้องนี้
ปิดประตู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 
โอ้โห มึงนิ่งอย่างกี้ตัวละครมึงอะทำไมกูตัวละครมึงขยับ
ไม่กูหันซ้ายหันขวา ท้าทายผีไหม
<laughs> เดี๋ยวเขายังไม่รู้จุด
ไปดูขีดสมองได้สัตว์คุย ไอ้เหี้ย
ใส่ผีมือไปจากตุ๊กตามันนะดิ
โอ้โห กูศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยไอ้สัตว์บักเคียพีก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อือหือ
คือคือ
เจ็บเหรอ
<laughs> สมองเน่าๆ
หมอโคตร โคตรควยเลยนะ ตอนนี้ผ่านผ่านแค่
เอาไงถ่ายรูปผีไหม
อี เอ็ม เอฟ ถ่ายรูปผีเหรอไปถ่ายรูปผีไปให้มันหันอีกรอบไปแล้วก็ถ่ายรูปผี
กูทิ้ง กูทิ้งแล้ว
เออให้มันเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเดี๋ยว
มา
เอามึงมึงถือไม้กางเขนมึงถือไม้กางเขนมึงถือไม้กางเขนใครก็ได้เนี่ยไม้กางเขนเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเสียสละเอง
เดี๋ยวกูถ่ายรูปผีเอง
กูกูกูเองกูเอง
รอมันหันเลยรอเลยรอมันหันเลยแล้วเข้าแล้วค่อยวิ่งลงมาชั้นแรก เอาเอาตุ๊กตาไปเฮ้ยเฮ้ย
แอนดี้สันเฮ้ยเฮ้ย ตกพี่ไฟของแม่งเฮ้ย
ตุ๊กตาไปเฮ้ย
พี่ไฟของแม่ง
เงียบจังวะ
มันชื่ออะไรวะ
มันกับพี่ไฟเล่นอ่ะ ทอยแอนเดอร์สัน
งั้นเราก็พิกเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยเฮ้ย หันแล้วหันแล้ว
ไปหันละ
แล้วเตรียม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 
รอไทยรอไทย
อยู่ไหนอะ ทำไมไม่โผล่อะ
โอมหายไอ้เหี้ยโอมหาย
เฮ้ยเฮ้ยครับเนี่ยวิชวิช
ครับ
เฮ้ย
I'm here I'm here
มันมายังมายังกำลังมากำลังจะออกมา
มาแล้ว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 
ไหนข้างล่างเหรอหรือข้างบน
บนนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ย I'm here I'm here
แล้วทำไมกูไม่ได้ยินอ่ะทำไมกูไม่เห็นผีอ่ะ ข้างล่างเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย I'm here I'm here
ไหนวะ
I'm here I'm here
เฮ้ย ข้างบนหรือข้างล่างวะดูข้างล่างดิมึงอะโอมกูดูข้างบนกับบอกพี่อยู่
รู้
อ๋ออยู่ไหนอะผีอยู่ไหนอะ
ผีบักไอ้สัส
อ๋อ
เนี่ยนี่
อ๋อ เฮ้ย ได้ยินเสียงตีนอยู่ตรงนี้นะแต่แต่ไม่เจอตัวผี
บักวะ
เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย I'm here I'm here
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น What the fuck ผีหายแล้ว นี่กับพี่ไฟเล่นเลยหนีมาดิสัตว์นี่
จะเจอไหมเนี่ยเพื่อน
ไฟตัดนะ
โอ้กูสาดรอถ่ายกับพีไอ้เหี้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วหันอีกแล้ว
มาพ่อ
เอามันหันแล้ว
มันทันแล้ว
ไม่หันน่ะ
แต่ว่ามันกระพริบเอ้ยมันกระพริบ
ไม่หันว่ะ
ไหนวะ
ไฟกับพริบเลยเอ้ย
ไหนพีวะ
กูเล็งอยู่
เอ้ย Paul Anderson I'm here here Where are you Where are you
พร I'm
ให้ประตูเหรอ
โอ้โหผีแดงมากเลยอะ
ถ่ายรูปน้ำดิ
สีแบบ ดังรัวๆเลยอะมึงดู โอ้ดังแบบโคตรรัวเลย
ไป
โอเคดังแบบรัวสัสๆแต่ผีออกมาไม่ได้ข้างในพวกมึงโยนไม้กางเขนปะวะ เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
มาวะ
เอา
มายัง
มาแล้วแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน
ไหน
หรือมันคาประตูว่า
แม่งจะหยุด
หรือว่ามันบั๊กอยู่คาประตูวะ
ประตูปิด
ก้มขาประตูเลย เทแน่ไฟตัดไอ้สัตว์
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเป็นเงามันเป็นเงาอยู่ห้องห้องโอ๊ยกูหลงเป็นเอเปกแล้วกูกดตัว
ไหนไหนไหน
F ไอ้สัตว์
<laughs> ไม่ได้ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยนี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเป็นเงาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย รอนะ
เออ
Come on
ถือเคียวเลย
I'm here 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 I'm
โอ้ไป
เอา
here
แล้วว่าแม่งถ่ายไม่ติดอ่ะ
ไปแล้ว มันเช็คแต่เอ้ยมันเช็คมันเช็คแต่ห้องนั่นว่ะ
เออมันเช็คแต่ห้องนี้
เอาไหมกินมา
มาเลยมาเปิดประตูให้กูหน่อย
เอามาดักอยู่ตรงนี้ เปิดไฟทำไมไฟ
พอ
เฮ้ย
มันดับแล้ว
ไหม
มาแล้ว
เฮ้ยมันอาละวาดแล้ว
ซูไซนี่
รอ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  รอรอรอ
บอกพีเตรียมตัว
เออ ถ้ามึง
ซูอยู่ไซ
กูอยู่ห้องหน้าห้องมันเลยเนี่ย
เฮ้ยมันละกี้ กี้ถ่ายถ่ายดิ
เฮ้ยถ่ายไม่ติดมัน
ถ่ายดิถ่ายดิเอ้ยถ่ายดิ
พี่ เฮ้ยมันกลัวกางเขนกูกล้องหมดแล้วกล้องหมดแล้วกูถ่ายหมดแล้วเหี้ยผีกลัวกางเขน
โอ้ ผีไอ้แก่ผีไอ้แก่
ผี
กูมองไม่เห็น
เฮ้ยมันไม่เกณฑ์หายแล้วเฮ้ยมันใช้ได้ครั้งเดียวกูลืมหนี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 
หนีหนีกล้องกูก็ใช้ไม่ได้แล้วไอสัตว์ไปเถอะ
หนีหนี และไอ้ตากล้องของเราอีกคนนึงมันหายไปไหนไม่รู้
แม่ง เออกกล้องมันอยู่ห้องนู้น
ติดไหมวะดูดูแป๊บ
ถ่ายติดไหม
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่ติดหรอกเมื่อกี้มันมันกระพริบด้วยไงผีกระพริบต้องถ่ายแบบช็อตรัวๆ
ไม่ติด
ติดป่าวะไม่ติดนะจบแล้วไม่ติด
อื้อหือ
เอ้าโอ๊ยกล้อง
แม่งลงมาแล้วก็พันใจ
กูมีทำไมกูไม่ถ่ายวะเพื่อน
เอาไอสัตว์
เอ้า
แต่
<laughs>
ก็พียึดเลย
เฮ้ยไงจะไปไหม
ไปเถอะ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 ไปบัญชีไป
บัญชีนะ
เออบัญชี
ถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองแชะ รูปสวย
โอ้โหร้อยห้าสิบบาทเลยเหรอ
บัญชี